โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเชงและก็ล็อกเหมือนเดิม จะบอกว่าวันนี้เรามีภารกิจจากคนดูอีกแล้วเหรอ
ฮะ
คลิปก่อนเราเพิ่งจะทำตาม request คนดูที่ว่าขอ dalgona candy ใสหน่อยค่ะ
อ๋อใช่ใช่เราทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากกลมมากเลยครับทุกคน
ใช่กลมที่สุดกลมสุดๆไปเลยนะคะไม่เชื่อขึ้น
ครับ
flashback ให้ดู เฮ้ย น้องน้องไหล น้อง น้องไปตามแรงโน้มถ่วง โอ้โห กลมมากๆเลย กลมกว่านี้ไม่มีแล้ว กลมมากๆ นั่นแหละ คลิปนั้นมีคนดูขอเราอีกแล้วค่ะล็อก คนดูบอกว่าทำใสไปแล้ว ลองทำจากลูกอมบ้างสิคะ
ลูกอมเหรอ
เอาลูกอมมาทำขนมน้ำตาลแผ่นเกาหลี และที่ดีทั้งทีในเมื่อคนดูของเราอยากดูเราก็จัดให้ค่ะ
ครับ
ไปดูกันว่ามันจะรอดไหม ลองทำครั้งแรกเหมือนกันนะเฮ้ย
ไป
นี่จะไปจับโปเกมอนเหรอ
ไม่ได้สระผม
อ๋อ และนี่คือเหล่าบรรดาลูกอมที่เราหามาได้ จูน เยอะแยะมากมาย
เฮ้ยคือเราอะเลือกตามสีเว้ย
พยายามจะหาหลายๆสี
เรามีแบบว่าสีที่แบบโดดเด่นมากแดงนะครับน้ำเงินเขียวเหลือง นี่อะไร
อันนี้ไงจุ๊บจุ๊บสีดำมาเคยกินเป้ารสโค้ก
อ๋อที่กินแล้วลิ้นมันจะเปลี่ยนสีนี่
ใช่ กินแล้วลิ้นดำอย่างกับเคี้ยวอะไรมาก็ไม่รู้
อ๋ออันนี้จะเป็น dalgona ดำนะครับ
ใช่จะมาลองดูว่าจะรอดไหมนะคะ
ถ้าเกิดทำสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็เละนะครับ
ไปทำสีไหนก่อนดี
ก็น่าจะเอาจากสีที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยนี่แหละสีแดงก่อนนะ
โอเคได้เราจะทำจากอ๋อยก่อนแล้วกันนะ
เอาเลย
อ๋อย
เอามาเริ่มกันเลย
โอเล่
ดีมากเลยครับเราก็จะต้มไปบ้าเหรอเรายังไม่ได้แกะเปลือกเลย
<laughs> โอเคขอเวลาแกะเปลือกแป๊บจานแกะแล้วอย่างรวดเร็ว
หนึ่งซองมีกี่เม็ดวะ12 เม็ด
คือเราขอลองแค่ซองเดียวก่อนละกันเพราะมันเป็นการทำครั้งแรกเผื่อมันเจ๊ง
แล้วลัคกี้ทีเนี่ยครั้งแรกเมื่อไหร่
เจ๊งตลอด <laughs> อ่ะเราบอกแผนทุกคนก่อนเราจะลองละลายแบบดิบๆอย่างนี้เลยถ้าดูท่าทีว่าจะไหม้เราจะเติมน้ำเข้าไปช่วยเขา
โอเค
โอเคนะไปไฟอ่อนก็โอ้เริ่มละลายแล้วครับคือตั้งแต่ทำช่องแฟงมามีคนดูแซวเว้ยบอกว่าเหนื่อยไหมคะทำเสียงแฟงไปด้วยพูดเลยตอนเนี้ยเผลอใช้เสียงอีแฟงตลอดเวลาแล้วแบบว่าโหดูสิฮะ
ใส่แป้งตรงมุมซ้ายล่างอ่ะ
เฮ้อดูสิฮะจะเจ๊ละลาย
ลูกอม
<laughs> โอเคเดี๋ยวคนให้เขาละลายให้หมดเราใช้ไฟอ่อนมากๆนะ
ใช่ตอนนี้มันยังมีบางหย่อมที่เป็นไตลูกอมอยู่นะทุกคน
ใช่ โอเคขอละลายไปอีกหน่อย
ก็
ละลายแล้ว
จะได้แล้วครับทุกคน
พูดเลยว่าจริงๆเราก็แอบเติมน้ำไปนิดนึงเพราะเมื่อกี้มันเริ่มสีน้ำตาลเรากลัวว่ามันจะไหม้มาอันนี้เราขอลองแบบใสๆก่อนได้ปะ
อ๋อเหมือนคลิปที่แล้วเป็นสีแบบ original ของลูกอม
อยากรู้อันนี้ลองแบบไม่ใส่เบกกิ้งโซดาดูทำครั้งแรกเราก็ทดลองไปด้วยกันทุกคน
ทุกคนดูนะว่ามันจะกลมไหมคราวนี้
เฮ้ยคราวนี้เราเปลี่ยนเหล้าระวางอยู่บนถาดไม้มันต้องกลมมันต้องกลมเด้เฮ้ยถาดไม้เลยนะ
โคตรกลม
กลมหน่อยเหอะโอ้โหมันเริ่มจะกลายเป็นดาวกระจายอีกแล้วอีกระดาษมันไม่เรียบไง มาลองดูเราจะปั๊มลายลูกอมไปบนลูกอมมา
ครับ
เฮ้ยได้
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวขอย้ำหน่อยมันตื้นไปนะคะนี่นะ
นี่
ไอ้ รักมองเห็นลายลูกอมไหม
โอ้โหเงาแวบแป๊บนึงนะนี่ทุกคนเราต้องถ่ายย้อนแสงนิดนึงเพราะว่ามันเงาแวบแวบมากๆน่ารักไหม
มันสวยนะ
เฮ้ยถือว่าทำได้อยู่อันแรกสุดยอด
ไปขอลองละลายอีกรอบคราวนี้จะลองใส่เบกกิ้งโซดากันมาละลายแล้วคราวนี้อันนี้เราจะมาลองใส่เบกกิ้งโซดากัน
เหมือนของ original เขานะ
ใช่ไม่รู้จะรอดไหม เออเละกี่ทีเราเตรียมอุปกรณ์การคนมาแล้วแล้วก็เบกกิ้งโซดา1จิก1 2ฮับพริช
โอ้โห มันเยอะไปไหม
เฮ้ยมันน้อยไปนี่แล้วก็จุกุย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 
อุ้ยมันเป็นเริ่มเป็นสีชมพู
เฮ้ย สีน่ารักอ่ะมานี่เราจะลองเทลงไปในโมกลมๆเพราะเราคาดหวังให้เขากลมอุ้ยสีสวยอ่ะสีเหมือนแบบพวกขนมโยเกิร์ตอะล็อก
ไปเลย ไปเลย เออ
มาเลยลูกโอ้ยมันจะพอดีไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ลูกไหลไฟมาเราทิ้งไว้ระดับหนึ่งแล้วมาลองกดกันแบบผิวๆก่อนรอบหนึ่งอ่ะนะ1 2อ้าววางไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆก็พอ
โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอ้ย พอแล้วแหละน่าจะได้แล้วแหละน่าจะได้แล้ว อ่ะโอเคคราวนี้ลองกดลึกๆหน่อย
โอเค
เอ้ย
ประเด็นอะเอาออกไหม
โอเคเดี๋ยวเรารอให้มันแห้งก่อนแล้วเราจะออกให้ดู
เราแห้งกว่านี้ก่อนดีกว่า
โอเคอุ๊ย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 ไอ้อะ
ติดมุมนั้นนะน้อง
เช้งสู้สู้ เอ้ยสุดยอดอะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ สิวเฮ้ยได้แล้วล่ะ Happy finally ในที่สุดลัคกี้ทีก็ทำ dalgona กลมๆได้
ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคนได้แล้วหนึ่งอันนะครับกับอันแรกก็น่ารักดีนะครับเป็นรูปทัฟฟี่นี่สองอันนี้ครับดูสิความน่ารักอันนี้คืออันที่มีเบกกิ้งโซดาส่วนอันนี้
แต่อันนี้ไม่มีขอไปล้างกระทะก่อนแล้วเดี๋ยวไปลองอันอื่นต่อนะคะเราแอบทำอีกอันนึงให้มันกลมแต่น้องมีหนวดกุ้งมีแผลเล็กน้อยนะคะมันเหมือนแตกแต่ไม่ใช่แตกนะมันคือน้ำตาลมันยืดเว้ยเป็นหนวดกุ้ง
ไม่เป็นไรน่ารักดี
อันต่อไปเราขอลอง challenge อันยากที่สุดเลยดีกว่า อุ้ย
นี่นะครับเขาบอกว่า Squid Game เมืองไทยเนี่ยถ้ามีด่านแกะน้ำตาลเนี่ยให้แกะชุบชุบเอาก็ได้นะครับยากเหมือนกัน
อุ้ย คือแม่งแกะยากมากเป็นลูกอมที่ไม่มีปัญญาจะแกะดู
แล้วถ้าเขาสปอนเซอร์อ่ะ
อร่อยแต่มันอร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อย
แค่อยากจะให้แก้ไขเรื่องแพ็กเกจนิดนึงนะคะคือ
แกะยากมากนะครับแต่ว่าเราจะต้องเอาเขาออกจากไม้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะละลายเขาได้เนี่ย
ต้องกระเทาะเขาออกมาก่อนไม่งั้นพลาสติกตัวนี้อาจจะแบบไม่ควรลงไปในอาหารนะคะ
ละลาย ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาในการแกะชุบชุบก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับทุกคน
แกทุบมันเลยเหรอ
มาโยเนียยังไงล่ะ
คือหน้าตาเหมือนไข่เยี่ยวม้ามากพูดจริง
ใช่ในระหว่างที่ล็อกไปทุบชุบชุบมาเนี่ยเช้งก็ได้ทำสีฟ้า รูปหัวใจน่ารักสำเร็จแล้ว
น่ารักมากเดี๋ยวเราให้น้องแห้งนะคะ
ครับ ครับแล้วก็จะมาละลายนี้ต่อ
A few moments later.
กลับมาแล้วหนีไปกินข้าวมามาละลายไข่เยี่ยวม้ากันนะคะ
โอ้โห ติดนะครับติดยับเลย
เราแค่ไปกินข้าวแป๊บเดียวมันละลายแล้วล่ะ
ใช่
ลงไปโอ้โห
ละลายเร็วมากเลย
พูดเลยว่าห้องครัวเละมากเลยอะ
สุดเพราะว่าเต็มไปด้วยสะเก็ดชุบชุบที่โดนล็อกทุบนะครับติดข้างฝาติดพื้นติดเพดานไปหมดเลย
สเก็ตระเบิดโอ้ยแม่ตรงนี้ก็เริ่มมีด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตั้งไฟละลายก่อนนะเยอะ
โอ้โห น่ากลัวสุดๆเหมือนต้มยางมาตอย
ดำปิดปีเลยเข้ากันยังเนี่ย
เสร็จนี่ก็ไปลาดถนนได้เลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราอาจจะเคี่ยวให้หนืดกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเราเติมน้ำเข้าไปช่วยละลายนะคะตอนนี้เขาเป็นโจ๊กไปหน่อยให้เขาหนืดกว่านี้หน่อยมาเรามาลองกันนะคะแต่เราน่าจะเทไม่หมดนะมันเยอะเกินไปเนี่ย
โอ้เทหมดอาจจะล้นได้
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณเบกกิ้งโซดาด้วยเอาแล้วนะ1 2นี่แน่ออกไปไอ้ผีเฮ้ยมันจะออกมาเป็นสียังไงอะ
น่าจะเป็นสีโค้กๆนะเพราะว่าสีจุบชุบมันจะออกดำๆน้ำตาลนิดนึงทุกคน
ไหนดูดิโอ้สีโค้ก โค้กฟู
แต่ลูก
โค้กฟาด
<laughs> ลูกอมมันก็รสโค้กอยู่แล้วนี่นา
ใช่เฮ้ยจูดีอะ
ดูดีดูดี
ไปน้องปุกปุยลงมาในรูที่หนูควรจะอยู่เฮ้ย
โอเค ดูดี
พอดียังเหลือถ้างั้นเราก็เทข้างนอกเล่นหน่อยกัน
โอเค อ้าวทำไมอย่างนี้กลมวะเชง
ที่อย่างนี้กลม
รู้สึกว่าเราจะตำไอ้ชุบชุบเยอะเกินไปหน่อยนะครับ
มาอันนี้เราจะเป็นวงกลมแล้วกันเนาะลองดูสูตรเดิมเบาๆเกิน
เอาแบบว่าบางๆก่อน
บางมากไม่เห็นอะไรเลยหนักขึ้นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวแบ๊
ยังได้อยู่
บูดูบูบู เอาอีกรอบนึงแล้วกันบี้ โอเค
โอเค
อันนี้ให้เขาเซตตัวอีกแป๊บนึงก่อนแล้วกันแล้วเขาออก นี่ก็คือน้ำตาลแผ่นรสลูกอมที่เรานั่งทำมานานมากพูดเลยว่านานมาก
มากจริงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าจะทวงว่าพี่มันหายไปไหนสีนึงล่ะมันไม่หายมันอยู่ตรงนี้แต่ว่า
มันอันกระจิตลิด
คือลูกอมมันเม็ดเล็กกว่าเพื่อนแล้วก็มันค่อนข้างที่จะหนืดกว่าเพื่อนนะครับมันก็เลยออกมาหน้าตาเป็นเหมือนหยกแบบนี้นะครับ
เราทำมันออกมาได้ทุเรศเล็กน้อยนะคะนี่แล้วไม่ได้ไปรวมกับแก๊งเขานะคะ
อ่ะไหนๆก็ทำออกมาแล้วอ่ะลองชิมก่อนไหมเฮงชิมแบบอย่างละนิดนึง
อ่ะลอง
เริ่มที่นี่อันแรกของเราก่อนไหม
อันแรกที่เราทำคืออันใส
อันใสใช่ไหมอันใส
แล้วเรามีอันใสอันนี้อ่ะจะชิมอันนี้ก่อนไหม
นี่อันใส มาชิมอันนี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆอันใสมันก็คือรสชาติน่าจะเหมือนลูกอมปกตินะ
น่าจะเป็นโอเล่ธรรมดา
โอเล่ธรรมดาเลยโอเล่โคตรๆถ้าอย่างนั้นเรามาลองโอเล่แบบที่เป็น
<laughs> โอเค
dalgona บ้างดีไหม
นี่ให้ดูชัดๆกันอีกรอบนึงอ่ะลองชิมดูสิ
มันก็เหมือนโอเล่นะแต่ว่ามันมีความเค็มขึ้น
อ๋อมันเป็นเบกกิ้งโซดาไง
ใช่ใช่มันมีรสเค็มเข้ามาตัดเฮ้ยก็ถือว่าเป็นรสชาติที่แปลกใหม่อยู่พอสมควรแล้วก็รสต่อไปคืออันนี้ใช่ไหม
อันนี้รสอะไรอ่ะฮอนเลมอนอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ลองดูนะครับ อุ้ยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
เพราะว่ามันมีการตัดเค็มทุกคนอ๋อ
เบกกิ้งโซดามันเค็มเว้ย
รู้แล้วก็คือ dalgona ทุกรสชาติเนี่ยก็คือเป็นลูกอมในเวอร์ชั่นที่ตัดเค็มนะครับเอาความเค็มเข้ามาตัดนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ทีทั้งทีล็อก
แล้วก็
เราทำแล้วเราก็ต้องแกะออกมาด้วย
เตรียมพร้อมอุปกรณ์การแกะออกมาแล้วนะครับเข็มหมุดอันเดิมครับยังมีคราบน้ำตาลติดอยู่เลยจากคลิปที่แล้วนะครับ
จริงเหรอ ประเด็นอ่ะมันมี5อันล็อกถ้าแกต้องแกะทั้งหมดน่ะพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเสร็จไหมให้ล็อกเลือกแล้วกันว่าอยากแกะอันไหน
นี่แหละขออันใสที่เป็นรูปทอฟฟี่ดีกว่า
เพราะเขาไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม
เพราะเขาดูแล้วมันบางที่สุดนะครับ
อ๋อขอบใจดูน่าจะแกะง่ายสุด
ใช่แล้ว
คุณจำ flashback ไม่ได้หรอว่าคุณแกะลูกอมแล้วมันเป็นยังไง
โอ้โห ไม่ โปรดให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาล้างตาเรานะครับ
ล้างตา
ครับไม่ใช่หมายถึงว่าแก้มือ
อ๋อ มาลองดูนะ
ใช่ใช่ใช่
เราได้ทำการย้ายน้องเขาออกมาแล้วนะคะเป็นยังไงหนืดไหม
เหนียวมากทุกคนครับ very เหนียว
พูดเลยว่าหอมกลิ่นลูกอมมากห้องตอนนี้นะคะ
ใช่ต่อให้ล็อกตดเนี่ยก็จะไม่ได้กลิ่นตดหรอกเพราะว่ากลิ่นลูกอมเนี่ยระงมไปทั้งห้องเลย
ไม่ฉันว่าได้กลิ่นแหละเพราะตดแกเหม็นมาก
มาทุกคนขอเวลาแกะสักแป๊บหนึ่งนะมาลุ้นไปด้วยกันว่าเราจะสามารถนำน้ำตาลรูปทอฟฟี่ออกมาได้ไหม
ทำอะไรครับ
ใช้เทคนิคพิเศษครับ
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
ไหนตอนนี้มันถึงไหนแล้วมันเริ่มจะขาดบ้างยัง
เริ่มแล้วมือเนี่ยเริ่มหงิกแล้วก็เลียไปอีกแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดดันสิ
โอ้เริ่มเห็นการทะลุมาข้างหลังแล้ว
ใกล้แล้วทุกคน
โอ้โหเห็นถึงความกระซวกออกมาเลยเมื่อกี้ระวังนิ้วนะครับ
ครับ
ทุกคนดูความเกร็งนิ้วนั่นสิดูนิ้วนั่นสิไม่มีเลือดไปเดินแล้วปลายนิ้วไม่มีเลือดไปเดินแล้วล็อก
เซล
ตะคริวกินมือหมดแล้วอะเป็นยังไงหักเป้า
เอ้ย
โอ้ยังได้อยู่
ไม่
มา
ไม่ ไม่
ลูกอมค่ะ
ไม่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 
ทุเรศที่สุด
ได้ปะวะ
ไม่ได้
เกือบแล้วนิดเดียวเองดูดินี่
ตอนนี้กลายเป็นรูปเหมือนปลาทองอ่ะหรอ ก็นี่แหละเราทำตาม request ทุกคนแล้วนะเขาออกมาสวยมากเลยเป็นสีพาสเทลน่ารักสุดๆ
ก็คือบทสรุปคือสามารถใช้ลูกอมทำ dalgona ได้เหมือนกันทุกคน
ใช่ได้เหมือนกัน
ส่วนใครจะแกะออกไม่แกะออกก็อยู่ที่ความมือเบานะครับ
ใช่
อันนี้มือหนักไปหน่อยก็เลยแถะ
ไปลองเล่นกันดูได้นะคะเลือกลูกอมรสที่ชอบเนาะแล้วก็ไปลองทำกัน
ครับก็
คลิปนี้เราก็
ไปแล้วทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันสาหัสเลยคลิปนี้
อย่าลืมกด like กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอยากเห็นเราทำอะไรอีกยังอยากจะเห็นdalgona แบบไหนอีก
ยังอยากเห็นอีกเหรอ
พิมพ์มาเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะมีปัญญาทำให้ดูไหมนะคะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนบ๊ายบายวิคิว
ล็อกเราลืมไปอย่างนึงอะ
อะไรอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะลองกัดดูไหมว่าเขากัดได้ไหมอะ
อ่ะลองดูนะครับ
<laughs> เปลี่ยนอันก็ได้เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันมันต้องกัดได้สักอันเดียวนะ
นี่
มันแตกหรือว่าฟันหัก
แตก
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้แตก
แข็งมากทุกคน
แต่มันมีความต่างจากโอเล่ไหม
จริงๆมันก็เหมือนโอเล่เลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกมันมีความเค็มเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้คือมันมีกลิ่นของน้ำตาลที่กำลังแบบไหม้นิดหน่อยอ่ะ
อ๋อกลิ่นคาราเมลขึ้นมานิดนึง
กลิ่นหอม กลิ่นน้ำตาลกลิ่นคาราเมลอ่ะเพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็ถือว่ารสชาติต่างจากเดิมพอสมควรอยู่นะ
ก็อยากลองแกะบ้าง
อ่ะลองดูอ่ะ
จะไปยากอะไร เปลี่ยนนั้นก็ได้
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน
มือเดียวไม่ถนัดอ่ะ